เมียกินไม้แล้วบ่เปลืองบาดนี้ <laughs> บ่ได้มาหาเลาหลายมื้อคิดฮอดเลาแล้วว่า เอฟ ซี คือบ่เห็นนั่นไปหาเลาแหน่ว่าได้เราเกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวข้าวนี่ก็ไปเกี่ยวไปได้อยู่เลยแล้วเขาเองเลยไปหารับจ้าง
ไปรับจ้าง ได้ได้มื้อเท่าใดเพิ่นจ้าง
พอดีได้หกแสน
อืม
แล้วก็ชื่อกระตอกคำชามแชน
ชุดกระโตก
กระตกเวียดหัน
เออ ใบเดียวนะสามแสนพี่น้องพ้อกันอีกเนาะกับช่องแม่บุญมาบ้านเฮาเด้อกราบทักทายสบายดีคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็ยังอยู่เรือนแม่ตู้นี่แหละซื้อกระปุ้นซื้อตำมาให้เลาโหกำลังกินอยู่อืมเซฟเออพุ่นน่ะปินหน้าใส่ลมซ้ำพอแห้งได้เจ้าอืมอืมผู้นำมาน้อยก็สิเข้ามากินน้ำโอ้แซ่บบ่
คักแล้วคักแล้ว
คักแล้วบ่ได้เค็มบ่เออคันเค็มแน่ว่า
บ่ได้กินหึงเลยเด้
เค็มว่าสิให้เอาน้ำปลา
บ่ได้กินหึงเลย
กินแต่แม่เจ้าก็ได้
โอ้ยค่อยเคี่ยวมากเลย
อืมกินข้าวหมากแล้วพอให้ผัวกินเพื่อแล้วพอเนาะ
คักแล้วคักแล้ววะนี่
อืมคักแล้วพุ่นน่ะเดี๋ยวเป็นตาแซ่บอยู่ได้พุ่นน่ะเออ
แซ่บ
บ่เพิ่นลาวท่ากินตัวนั้นเมียเจ้า
หึงหึง
ฮะ
หึงหึงในกินแค่นึง
เออเนาะแนวบ่อยู่เรือนเนาะมาก็บ่พ้อ
ไปตลอด
เออมายามใดก็อยู่ไร่อยู่นาไปเวียกพู้
เฮ้ยก็จะว่าซื้อลาบซีนมาแล้ว
เออ
มาบ่พออด
อดเพิ่นว่า
เอ้ยเมื่อนั้นไปมาแก้วชื่อกับข้าวเฮ็ดเป็นทุ่งนั่นทุ่งจิบมัน
นมลูกกันนะ
อืม
ช่างทุ่ง
นี่ข้อยซื้อถุงซาวพันเด้นี่หลายเติบเนาะแต่ว่าหลายบ่ข้าวปุ้นกะ
หลายหลาย
เรียวเขากินช่างทุ่ง
อืมหายบ่ซาวพันได้กินอิ่มหลายคนนะฮะว้าเด้อพู้
หิวทางนี้ก็หิวบ่ได้กินเฮิงเลย
สิใช้แซ่บบ่หำ
ยกบ่เอ้ย
ยกโป้เด้อคันแซ่บน่ะ
อืมแซ่บ
อ้าวเพิ่นเพิ่นเพิ่นผู้นี้น่ะเพิ่นกินหมากเด้กินก่อนกว่าจั่งเคี้ยวหมากก็ได้
โอ้ย
กินใหม่
เอาอมแล้วก็แล้วแล้วนะค่อยนะ
เบิดมื้อแล้วนี่
บ่ได้ออกนะ
บ่เปลืองหั้นแน่เนาะ
โดย
อืม <laughs> เมียกินไม้แล้วบ่เปลืองบาดนี้ <laughs> บ่ได้มาหาเลาหลายมื้อคิดฮอดเลาแล้วว่า เอฟ ซี คือบ่เห็นนั่นไปหาเลาแหน่ว่าได้เราเกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวข้าวนี่ก็ไปเกี่ยวไปได้อยู่เลยแล้วเขาเองเลยไปหารับจ้าง
ไปรับจ้าง ได้ได้มื้อเท่าใดเพิ่นจ้าง
พอดีได้หกแสน
อืม
แล้วก็ชื่อกระตอกคำชามแชน
ชุดกระโตก
กระตกเวียดหัน
เออ ใบเดียวนะสามแสน
ชาวใบ
ซาวใบกระโตกไว้ได้เฮ้ย
กระตกยางอันนี้แต่มันบ่ได้คือแบบนี้เด้
โอ้กระโตกอันนี้
แต่มันบ่คือแบบนี้คนละอย่างกัน
โอ้ โอ้ได้ได้ซื้อกระโตกไว้เอออืมๆเออดีแล้วเราได้ใช้เป็นของใช้ของใช้ของสอยเนาะ
ข้อยก็ไปเกี่ยวข้าวสองมื้อพอดีได้นมลังหนึ่ง
อืม หือ
ได้นมลังหนึ่ง
แน่ซั่นแล้ว
ไปนำเพิ่นหั้นแหละ
เออฮะ
ไปสองมื้อ
เขาเกะเขาจ้างมื้อละแสนบ่
โดย
อยู่พี้เขาจ้างถูกเนาะ
อย่างคือ
อืม
เมื่อไรแค้น
อย่ามันเนาะดีกว่าอยู่ซื่อๆ
อันได้ชื่ออันนั้นไอ้นี่ว่าคันว่าบ่มีเนี่ยกินแล้วกันได้ชื่อของกินแรงเข้าไปแล้วก็วิทย์แล้ว
อืม โอ้ได้โอ้ได้ไปหกมื้อเจ้าน่ะไปหกมื้อติ
ไปทุกมื้อ
อืมได้หกแสน
ได้หกแค้นแล้วก็ไปบ่แก้วมื้อนั้นก็ชื่อนั้นชื่อหมากชื่อผู้ชื่อขี้เชียด
อืม ซื้อของโปรดว่าซั่นซะ
ก็หมดเจ็ดชิบเลยเด้
ถูกใจได้อผัวเพิ่น <laughs> ของโปรดเพิ่นของโปรดแล้วแล้วหมากพลูแต่ให้เราเลือกจักเราสิเลือกอันใดบ่าบ่ไล่ถามชุดน่ะว่าแล้วก็จักเราสิเลือกตัวใดล่ะว่ะ
ปะบ่ได้แล้วตอนนี้ฮะบ่ได้กินแล้วก็ไปหาเหาะหอบไปหาคอบ่มีปูนไปคอบ่มีขี้เชียดไปคอบ่มีผู้ไปคอ
อืม อืม มันอยากจ้อยๆอยู่เนาะบ่ได้กินมันก็บ่แล้วบ่ติเจ้าเด้
ยังเลือกไปยังยักแนวจะเลือกมีแต่เนี่ยอยากหมด
อันใดก็อยาก
อะไรก็อยาก
มึกพริกไปมัวก็อยากข้าวมากก็อยากของกินก็อยากโอ้
ผัวก็แพงขาวหมากก็อยากเนาะสิปะผัวก็สิได้ขาวหมากแล้วว่ะไปให้เราเลือกอันใดว่ะไปถามเรา
บ่ได้ละนี่ก็ข้าวมากนะคันเวลาหิวเองแล้วเก็บเอาทิ่มแล้วไปเก็บเอาอีกได้
อืม อื มเอาถุงยางเด้อห่อไว้มันก็เจ้ายาเคี้ยวถุงยางแล้วก็นิบเมี้ยน
อันเดียวก็ไปปกไว้นี่มันบ่มีเขาหมกรอบๆแลบๆเก็บของเก่า
ไปละ
คันแนวแซ่บนำบ่ทันสีใช้ดอก
กินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนลูกสีใช้
กินน้ำก่อนจังไป
อิ่มแล้วบ่น่ะ
อิ่มแล้ว
อ่าเต้อผู้อิ่มบ่เอาอีกคันบ่อิ่มน่ะ
เอาอะไรกูยันมันบ่หมด
อย่ามันบ่เบิดไปบ่บัดนี้
ไปแล้วมาหาแบกใหม่ก่อน
ไปแบกไม้ก่อนแล้วว่ะ
เดี๋ยวมา
กินได้แม่น้ำน่ะเออลืมกินน้ำแล้วบัดนี้เอ้ยผู้ตู้อ่ะโอ้ลูกกินน้ำเราสิไปอะไรไปแบกไม้แล้ว
ไปแหละทางนั้นกัน
อืมทางนั้นก็ไปแล้วไปแบกไม้บ่ทางนั้น
ว่านี่เช้านี่ก็ออกไปแบกอันนี้ตบเนี่ยปูนี่แต่เช้าออกเนี่ยผุดแบก
อื มแบกไม้สภาผู้เดียวแล้วนะ
แล้วไม่เท่านี่ก็
ช่วยลูกช่วยหลานเราก็ได้เนาะ
แบก แล้วก็เช้าปีนก็แบก
อืมช่วยแล้ว
ไม่ตู้นี่ก็แบก
เออผัวเพิ่นน่ะปะแล้วปะหรือว่าไปหาเงิน
โอ้
มาแล้ว
เจ้าคนบ้านใดเนาะ
ยมัน มัน
โบเป็นตา
บ่เป็นตาบ่ไอ้เมียนให้ยังบ่
เป็นตาโอ
มาเลยคม้เพลงเอาโทรศัพท์เพิ่นเครื่องหนึ่ง
ห่านเว้าอยู
เขาสอบหนึ่ง
ไปก่อน่เด้อไปไปก่อนเด้อ
เศร้านะเนาะ
เดี๋ยวไปมา
ที่ละเพิ่นเว้าอยู่
สีสี
มันสิล้างให้ติอืม
ไปสีใส่
อืม
เครื่องใหม่ได้
อืมอืมปะแล้วคนสิได้เอาลูกเอาผัวก็บ่แม่นว่าเอาแล้วสิเป็นเรือนเป็นชานโลดเนาะ
โอ้ยเอาก็ว่าสิเฮ็ดเฮียนเฮ็ดหยังคือนั้นว่าไม่เท่าตู้ไม่เท่านี่บอกว่ารถเอ้ยว่าแล้วบ่ได้พักงานเลยไปตัดเช้าตัดงานลูกเอ้ย
อืม
เคยมันสิไปมันก็บ่ได้เวียกหยังมันก็นอนอยู่
คน คนบ้านใดอันนั้นน่ะผัวเราน่ะ
คนเชบงเฮียงบ่
เออ
มันไล่เมียแล้วบักอันนี้
เออ
เมียตอนนั้นก็ปะก็ย้อนยังย้อนมานั้นเนี่ย
เจ็ดเมีย
พู้นน่ะแม่นเสี่ยวแม่นเสี่ยวอันบ่พรบ่
ไป
<laughs> <laughs> คือได้หลายเมียแท้
เคี้ยวมาก
นรกจนบ่อยากเลย
เออฮะ
ถูก
ไสเจ้าน่ะคือบ่กินบ่ทันอยากบ่
ยังอยู่
เออ
ทาทาเขาบ่
โอ้ถ้าข้าวสุกบ่
ฮะ
เออของถ้าข้าวสุกแล้วจั่งตำแล้วจั่งกินกับข้าวเด้กำลังขึ้นอายตุมันลมเฮ้ยต้องหาแนวมาขังอีกเด้นี่หม้องนี้
นั่นนะว่าที่เอาผ้ายางแต่ในอ่านไปปลูก
บ่ ซั้นก็ไปไปดังอยู่เทิงหัวพู้นเนาะมันบังลมเด้อันนี้อยู่นี่ว้ายลมมัน
วันเช้านี่ว่าจีแบกเนี่ยปูก็มันยากนี่เอามือไปได้ให้ชาวเปียนเอามือให้
อืม อืม
แบกช่อยแล้วเช้านี่
อืม
ว่าจะเอาผ้ายางให้แล้ว
เอาไปจางมุงใครดอกฝนมันบ่ตกเลยเนาะ
ผ้ายาง แล้วก็อ้อมนี่ท่านมาอ้อมให้ได้มันขุพนมันตีแค่นี้
หากเขาข่าวว่ามันสิตกอยู่ได้ล่ะ อื
เวลานึ่งข้าวดึงน้ำยังเก็บพุ่นมัน
ม อืม แม่นแล้ว
เปลวมาพี่มาพี่เต็มมันนี่ปัดขมือมือหนึ่งช่องทับเทื่อปัดจะหน่อยก็เห็นอีกลมแบบนี้
อืม อืม อืมลมแรงซ้ำอันนี้เนาะลมแรงป๊าดะเสียงเพิ่นพอจังกายเฮือนมาเด้อล็อกกุญแจเฮ้อไปแล้วแต๋วไปหาหน่อไม้แล้วว่ะ
ไปแต่เช้า ไปแต่เช้า
แต่ท่วงโทรใส่ข่อยพุ่นบ่จ๊ะนั่นใส่ข่อยพุ่นบ่จ๊ะ
ยังยังอยู่เฮือน
กำลังเตรียมบ่ตอนนั้นน่ะ
ยังอยู่นี่
เออ
คิดน้อยคิดใหญ่อยู่คนเคยไปแล้วมันอยู่บ่ได้
คันหน่อไม้บ่เบิดปานติคันหน่อไม้บ่เบิดปานเฮ้ยอยากกินนมแล้วเฮ้ยกินนมแล้ว
พี่นม
เออโหได้เวลาใช้ว่ากินเบาลงไม่แฮ่งหนักเข้าอย่าให้เห็น
กินมาทั่วหันอายสิกินน้ำมันอายสิ
บ่บ่เมื่อยบ่ไปเกี่ยวข้าวย่างก็พอเฮ็ดอยู่
โอ้เมื่อยก็ทนเอาแน่อยากได้
อดเอาติเออเบิดแล้วเบิดหม้องไปแล้วบัดนี้เนาะ
หมดแล้วแล้วหมดแล้ว
อืม
วันนี้ได้เงินหกแสนไปดำเฮ็ดไปเกี่ยวข้าวช่อย
อืมไปหกมื้อเนาะหกมื้อได้หก
แล้วก็ชื่อตกชื่อยังชื่อมักพริกแป้งนัว
เออ
ชื่อกินอะไรไม่ได้ไปหากินไปเกี่ยวแล้วก็ตอนแรกเลยโลโลเละ
หาซื้อกิน
ชื่อของกินอีกบ่มียาชุบให้พัวไปชื่อเอาอีกบ่มีเขี้ยวชื่อเอาอีก
ให้ ยาชุบ อืม อืม
คนละอย่างกันหั่น
อืม
ผู้หนึ่งบัดชุบยาชอก
อืม
ไม่ต้องบัดชุบเคี่ยวมากไปยาเช่นนี่มันไล่เงินนั่นจกอันนี้จกหมด
มันหลายเงิน
มันไล่ทองเดียวหันไล่ก็จกเอาผู้นี้จะกินนั่นเอาผู้นี้จะกินนี่ให้
อันใดก็อยากยาดอกบัดนี้เราก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วใครอยู่ดอกเนาะช่วงนั้นเราก็ไปเกี่ยวข้าวเด้พ่อตู้ก็ได้อืมเอานะแม่ลูกแต่ว่ามันไปทำงานอยู่เมืองไทยพู้ เฮ็ดแต่หัว
ยันบ่ไป
ย้านบ่แพ้
ยันบ่กุม บ่กุมนี่ล่ะ
คันเลาเอาไปว่าแต่เอา
บ่ไป
<laughs> คันอยู่บ้านเราเฮ็ดอยู่เนาะ
แถวสวรรค์แถวเวียงไปอยู่เวียงก็คือก่อนแถวซิโนสวรรค์นี่ไปอยู่
อืม บ่เวียงก็บ่อยากให้ บ่เวียงก็มันไกลลูกคันสมมุติว่าเราไปน่ะมัน
ไกลหลาย ซิโนสวรรค์นี่ไกลแน่
อืม เทื่อนึง แล้วแล้วอันนั้นบ่ได้ดอก เจ้าคันสิปะก็เนาะ
คิดฮอด ไปหน้าห่วงหลังอยู่
คิดฮอด เออบ่คันเราไปก็บ่ให้ไปทางไกลให้เราอยู่นำบ่ใกล้ซะแบบว่าเรามาเยี่ยมลูกเราง่ายจั่งซี้นะ อืม
ปีปีนี้กับปีหน้านี่ปะเฮือนบ่ได้
อืม
ตั้งใจปลูกก่อน
เรื่องเรือนนี่เราผูกพันได เราอยู่นี่แบบว่า อิหยังเดะบาดนี้
มีหยังอีกละ
ไปลูกไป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 บ่ให้ มันผูกพันได้ไปแล้วคิดฮอดแบบเราคิดฮอดลูกเรานี่แหละ อืม อืม เนาะคิดฮอดเรือนก็คือคิดฮอดลูกนี่แหละ
นี่นี่คือไปตู้นี่ก็มือนั้นนอนเนี่ย
เป็น
โอ้
นอนบ่หลับจ้ำบ่จัก
อันใดอย่าคิดอันใด ปะเฮือนนี่บ่มีไผอยู่
นาๆจักคืน
คืนนึงนั่นก็จนเกือบบ่รอด
เกือบมากลางคืนวะน่ะ เคย
นอนแล้ว
เออ
ปีนไปปีนมาปีนไปปีนมา
ค่า ค่าเพิ่นเฮ็ดเรือนให้นี่หาก็นอนนาคืนหนึ่งเกือบบ่รอด
ก็บ่รอด
อืม
กี่ข้านเนี่ยน่ะโอ้ยนั่น
มันคิดฮอดเนาะ
โมว่าเอ้ยนอนเป็นผัวนะเห็นว่าได้เฮือนละงามแล้วก็ปะผัวนอนอยู่พอดีเนี่ย
อืม
นอนบ่หลับ อันใดคิดเฮือนเขานอน
คะนิ่ง ห่วงของเนาะ ฟังแหน่แต๋ว
ย่านเขาเอาไปนั่นนี่ก็พอ
ฟังแหน่แม่ตู้เว้าน่ะ นอนบ่หลับแล้วว่าไปนอนนาคืนเดียวแล้วว่า เรือนก็แบบเดียวกับลูกคิดฮอดคือกัน
คิดฮอดเฮือนปะบ่ได้เลยเฮือนนี่เลย
อืม
เออคือว่าคิดฮอดยังมีผู้อยู่ติดติดก็มันบ่เชื่อคนนะ
เรือนเราเนาะคะนิ่ง
ยานเขาเอาไปนี่ก็พอแห้งเลยนี่อย่าเชื่อ
ย้านเขาเอาหยัง
เอาไปนี่ไตแล้ว
เห็นไป
ยานเขาปลดอันกันแล้ว
เรื่อง
โอ
เขายานในนี่ชื่อแล้ว
้
ก็เครื่องของบ่ละลายดอกเครื่อง
อืม
เหนียวข้าวชานข้าวหยังยานเขาไปแล้วก็บ่ได้กินกินอันนั้น
เออ เออแม่นแล้วเพื่อสิหาได้มันง่าย คะนิ่งแหล้วเนาะเรือนนำซานเนาะ คือแต่บางครั้งแล้วเรือนงามไปไสก็เออคิด
แต่เฮือนมันมีก็ยังห่วงนะไปคู่มือหั่นนะ
คิดได้คิดคะนิ่งแบบกับลูกเราอยู่แล้วไปใหม่ๆจะนอนบ่หลับพู้นแหละ
ย้านเขางัดพอแรง
อืม เอาพื้นแม่ตู้อันอยู่ใกล้ก็บ่หูหนักซ้ำเนาะ จั่งซี้เผื่อเขาเคาะโป๊ะโป๊ะอยู่ก็บ่ได้ยิน คันคืออยู่ใกล้กับเลานี่สิเลาสิเบิ่งอยู่นี่เฒ่านี่เลาหูว่อง
คันอยู่ ติดกันจั่งซี้นี่
อืม
ไปแต่เฮิงแล้ว
เลาหูว่องแม่เฒ่านี่ ประมาณให้ลูกใหญ่ก่อนแต๋วเอ้ยอืม อืม
มื้อจั่งซี้น่ะหาได้อยู่
อืมคันว่าเราหาก็ไปนำบ่ใกล้นี่แหละเดือนละล้านสองล้านก็เอา อืม
หาเงินแต่ละมื้อนี่ก็ได้อยู่ซาวสามสิบ
อืมก็พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะมันหากบ่มีเก็บบ่มีกำ
อืม
อืม
เพิ่นได้ชื่อมาเป็กเป็กนัว
อืม
คือมื้อตู้น่ะก็มื้อนั้นมื้อไข่ไปมื้อหนึ่งหยุดแล้วก็นอน
ไข้ ไข้บ่
เป็นไข้เป็นไข้แล้วเป็นหวัดแล้วก็นอนบ่ได้อยู่แล้วนี่นอนก่อนเฮ็ดบ่ได้เด้อีกช่องมือช่องมือไปต่ออีกก็ไปเฮ็ดได้ก็ไปอีกบ่ได้เฮ็ดได้ก็นอน
เออ เห็น เห็นเห็นบ่ซะสีไสมันก็เริ่มปะได้เดะ เริ่มอยู่นำเลาได้ซี้เนาะ คันมันใหญ่กว่านี้แบบเราเฮ็ดอยู่เซนอกเซโนนี่ วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วขอเพิ่นมาเยี่ยมลูกซี้ก็มานอนคืนหนึ่งแล้วก็ไปซี้ก็ไคอยู่เนาะ อืมสมมุตินะ
มา มาบ่ได้มาแล้วอยากมาเลย
มาเองมาเลย อืม
มาแล้วแค่นี้
พอสิกแล้วบ่
สิกแล้ว
อืม เอาสุกไวอยู่เดะซะ
ชุกไว้เช้านี้วันมาถ้วยหนึ่งคิดว่าบ่หมดนะบัดนั้น
อืม อืม
เอามากิน
เออ อย่ามันมาเอาใหม่
หมดละหมดแล้วมาอีกมาเข้าไหม
อืม ลองกินข้าวใหม่บัดนี้ ใหญ่กว่าเก่าบัดนี้ <laughs> เอ้า ตอนนี้ผู้น้อยๆเดี๋ยวบัดนี้มันก็ใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ อืม ลมอีหลีมื้อนี้กับวานนี่ ลมคักอีหลี
บัดแม่มาสิเมื่อนำสิไปซื้อยาอยู่สุขศาลา
ซื้อยาหยัง
ยาดีหวัดดีไอน่ะ
ไอเลยคือคือไม่โตคืน
อืม
ซื้อยาซื้อใส่นี่
จนบ่ได้นอนมีแต่ไอกับไอบ่ได้นอนคืนนี่ใกล้คันแล้วก็ป้า
อืม อืม
ไอเอาใส่ว่าเลยไอคันบ่ลุกบ่เช้า
คืนนี้ คือบ่ได้ไอแท้ตอนนี้
ฮึ
บ่ค่อยว่ากิน
ว้า
ยัง
ถึกเลยเด้
ปลาแดกบ่ดีกินหั่นเขา
ปลาแดกมันบ่พิษไอดอกปลาแดก
เขาลำบ่ได้นี่ แล้วก็ปูเขาพิษ
พิษหวะ
พิษเด้
โอ้
กระปูบ่เขียดหน้าบ่
โอ้ พิษบ่แบบน่ะ
ผิดหมด
อืม
หักญาตินี่คันบ่บ่ได้กินก็บ่มีแนวกินแล้วก็กิน
อืม
ก็ว่าอยากกินคือเท่านี้คืออยากกิน
อืม
ไอ้เรื่องยังกินบ่ได้กินยังใหญ่เลยยังบ่อยากผู้จักอยู่ใหญ่ก็
<laughs> เราเว้าผัวเราใหญ่ยังบ่จักว่ะ
เฮ็ดแนวใดใหญ่ก็อยากนี่อดบ่ได้นี่
อืม
เฮ็ดหมูกินนี่
ต้มบ่
ปอก
กินยัง
ทำไมนี่
ปอกนะแม นั่งอยู่ซื่อๆก็ปอก
ต้มบ่
ต้มก็ต้มต้มมากินแมลงต้มใช้เกลือเป็นนัว
ต้มละล่านี่ อืม แล้วก็จ้ำแจ่วมะนาวเนาะ ปอก เอามีดมาปอก นั่งปอกไป อืม โอ้ ป๊อ เบิ่งนี่ อันตรายแท้นี่ เนาะ อืม ว่าสิช่วยเขาเลาได้เดะหั้น สิช่วยอยู่ไสบัดนี้ อืม มันยังเด้ เทวดาน้อย บ่เข้านะ หึ
ปลาเลย
บ่พอช่วยบ่ เบิ่งดู เบิ่ง เออ ไปเบิ่งดู ไปช่วยเขาก่อน อืม อืมหอยซวยเข้าบัดนี้เด้หน่อไม้แตวเพิ่นเอาให้แน่หั้นน่ะโอ้ยเนาะใส่แล้วเด้
ยัง
เอ้ยไปกินกับป่นกับปูแมลงเนาะได้กินแล้วบ่ป่นกับปูปีนี้
แล้วกินเทื่อนึงสองโตยังบ่หมด
คือบ่เบิดหือมันบ่แซ่บบ่ตำให้มันแหลกๆ
ชากโตก้นยังบ่หมดมื้อนั้นคืนมื้อนั้น
หว่านแล้วบ่ผักปีนี้หือเจ้าหั่นหว่านแล้วผักปีนี้
ปีนี้จักสิหว่านได้ใดลูกเอ้ยยันงัวควายหมูเขาหว่านบ่ได้กันว่าหัวบ่ดี
จักสิหว่านหม้องใดติ อืมแม่นแล้ว
ปล่อยวานเผื่อแล้ว
คันปลูก
ผู้ถ้ากินน้ำสะแตวพู้แล้วดู
เต็มสวนอยู่บ่ต้องห่วง
อย่าสิวางใช่มีแต่เขาปล่อยงัวปล่อยหมูปล่อยไก่สิบ่ได้ใช้คันว่าวาง
อือ อืม
มันบ่มีหัว
อืม
หัว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหมอลำตัวนี้หมอลำน้อยซื้อมาใหม่ๆ
แอบอยากนอน
เอายั่วนอนไปเอาเข้าไปนอนในพู้
ฉันบ่นอนนี่ไปไปนอนไป
นอนไปลูกไปเจ็บเจ็บมือแล้วแตนตอด <laughs> แตนตอดมืออีกแล้วตอดแตนใหญ่ครับ <laughs> โอ้ยบ่บักล่ะแตนตอดมือบ่ลูกบ่ไปยั่วลูกนอนกันอืมแตนตอดเราโอ้โอ้อืมไปยั่วนอนก่อนอืมม่วนแหน่บาดนี้อยู่นี่มื้อนี้แซวๆ
อยู่นี่บ่มีฟังนั้น
อืม
ถ้ามันบ่มีคน
ฝนตกฝนหยังแล้วแล้วมันเอ้ยแล้วข้าวแล้วหยังแล้วก็เริ่มมีคนมีหยังอยู่ก็คักแล้วบัดนี้พุ่นเดะโอ้แล้วก็มาเฮ็ดนำกันบ่อันนี้เบิ่งย่างเอาเบิ่งกันเออแล้วก็มาเฮ็ดช่วยกันแม่เฒ่าม่วนแล้วบัดนี้ลูกหลานมาอยู่หุ่มเบิดแหละ
เออบ่ม่วนก็อยู่ไปนี่แหละลูกเอ้ยเฮ็ดเอาได้ลูกหลาน
อืม อืม แล้วแล้วบ่ข้าวน่ะ
แล้วแล้ว
เออนี่แล้วก็มาเฮ็ดช่วยกัน
การอันนั้นตาหลอดเขา
อืม อืม
ผู้ใหญ่อันอยากได้เลยไปตัดยิบให้เพื่อน
เอออืม
ผมบอกจะเช้าไปเฮ็ดให้
เด้ อืมเด้พากันช่วยกันเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดตูบ
ดีแล้ว
อันนี้บ่จะไปแบกมากี้นี่
ดีแล้วเพิ่นมามา
เออ
นี่แหละ
เออ
เดี๋ยวก็ตัดง่ายก็แบกนัก
อืมพอดีแล้วนี่
คิดว่าเพิ่นตัดมาหลายเลยเขาสิ
อืม
บางทีแบกลงมาคนเป็นตัว
คุณบ่ตัดอยู่ป่าพุ่นบ่
อยู่ฟ้าพุ่นแล้ว
อืมตัดอยู่ป่าพุ่นนั่นล่ะวะ
ตัดอยู่ฟ้าบางมาไม่หักอึกตึกอยู่
อืมระวังไม้หักใส่หัวหั้น
เอื้อเอื้ออยู่งามไม่ต้องมาดัก
อือแต่เมื่อแตวไปหาหน่อไม้ว่าผีหลอกไปเลยแม่นหน่อไม้ไม้บิดกันว่าซั่นอืม
เบิ่งงามไม่ตกใจท้องแน่จิกตักแน่
เออ
นั่ง บาลัม
อืม
เออบาลัมพอดี
โอ้คักปานหยังบัดนี้ ก็สิพากันเอาผ้าตังขึ้นไปโมงก็อื้ออะอื้ออะแล้วบัดนี้ อืม กระต๊อบน้อยเนาะ กระต๊อบน้อยทำใจ กระท่อมน้อยทำใจบัดนี้ อืม กระท่อมน้อยทำใจนอนเลยแต่ รับเลย คือว่าอัดประตูจ้ะ ลมเข้าพัดแล้วน่ะ อืม จอบเบิ่งน้ำตกเตียงบ่แห้งอีกเนี่ย นั่นแหละ กำลัง
ต้องเถิบ
อืม ยั่วเอายั่วเอาแตนตอดมือนี่ <laughs>
แม่ก็เฮ็ดบ่จ่องนั่นขนาดเฮ็ดไม่ตู้เช้านี่อดเลย
อืมเด็กมัน
อันนี้เฮ็ดอันนี้
<laughs> เด็กน้อยเด้
งานไม่ตู้ยังอดเจ็บกว่านี่เช้ามันพาดขึ้น
บัดบัดแม่มันฮอดบ่อดติ
แต่หัวเขาเท่าจนหัวเช้านี่
บัด บัดเห็นมีตู้หัวหนูมีตู้อดบ่ เห็นแม่นหัวหนูแม่นเฮ็ดต่อ
ให้อยู่ว่าให้แต่ปากนะ
อืม
นั่นแหละงูอี
ตา
ทันวีมันก็วีโลดเด็กน้อยเนาะ
เอารถไปตีตาแม่
ไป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 พานอนไหมอย่าเข้ามาเจ้านั่น ยั่วก่อนให้มันนอนก่อน ยั่วนอนโลด เนาะตู้เนาะ
เออ เนาะรู้จักหน่อย
อืม กินข้าวแซ่บอยู่บ่เจ้าอะ แซ่บอยู่ติ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เห็นตื้อมีใครนี่กินข้าวก็ไม่แซ่บเลยนี่
เออ
ตะกี้เห็นโอ้ กินข้าวก็กินช้อน
อืม
เดี๋ยวนี้เห็นไม่ใช่กินข้าว
จ่อยแล้วบ่จักค่าเกี่ยวข้าวนี่ จ่อยบ่น้ำหนักลงบ่
น้อย น้ำหนักก็ลงแล้ว
หึ ลงแน่อันนุ่งเสื้อครับนะ
อันนี้หันบ่เงิน
ฮะ ตอนนั้นเว้านุ่งเสื้อครับบางหันว่าอ้วนน้ำผู้ใหญ่เพิ่นเลี้ยงนะจ่อยแล้วบ่บัดนี้
รวมแล้ว อันนี้มันกินข้าวบ่แซ่บเลยจ้อยเลยเดี๋ยวนี้
เออเฮ็ดเวียกหลายชั่ว
ทั้งไอทั้งช่างครบคืนบ่ได้นอนมีแต่ไอ
เออ อืม
กินข้าวก็มันได้ยืบสองสามคำนั่น
ต้มกินน้ำร้อนเด้อกินน้ำอุ่นเด้อ อืม
มื้อนั้นก็นอนนี่พัก
อืม
มือหนึ่งช่องมือไปต่อ
อืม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 
กันบ่ไปบัดบ่มีเงินอันนี้แค่นี้ไป
อืม
พอได้เงินเก็บเงิน
พอได้พอได้ใช้ถุงเสื้อเนาะ
ก็ได้ จื้อมาพริกแป้งนัว
แหน่ยั่วกินนมอิ่มแล้วลุกแจ้มบ่ตึบ่นอนจ้ำ อือ คือบ่นุ่งเสื้อแขนยาวให้ลูกแน่ ลมจ้ำ
เกิบตัวเองหันบ่ใส่บ่ใส่เกิบ
อืม หาเกิบอยากนอนเลย นี่ เฮ้ยบิโก้
ให้อาย
หลายได้หลายบ่ เออได้หลายเติบ ล้างออกเกียนออกคักปานหยังได้เนาะ อืม อ่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เราสิขอตัวจบก่อนอ่าทางแมงแตวแล้วก็ปอกหน่อไม้เนาะต่ออยู่
แมลงนี่ก็ ต้ม
อืม
เย็นน้ำทีหนึ่งแล้วก็ใช้เกลืออีก
อืม ยั่วแม่ยั่วเด้อยั่วเด้ออืมอ่ะมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันนี้ก่อนนี่เด้ อ่ะเดี๋ยวสบุญสิขอตัวจบคลิปก่อนเพิ่นเฮ็ดกระต๊อบให้สาวเปียงเพิ่นว่าเนาะสาวเปียนหรือสาวเปียงนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้สบุญก็สิขอตัวลาพระเจ้าไปก่อนพี่น้องเนาะพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ